สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเสื้อสีม่วงนะสีม่วงเนี่ยมันมาจาก วันเกิดของน้องด้วยนะครับแล้วก็เลขยี่สิบดาวเสาร์ชุดน้องตัวน้องใส่ชุดสีชมพูมีปีกนางฟ้าแบบนี้นะครับ คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับใครตามช่องผมตามเพจผมรู้ดีอยู่แล้วว่าผม พูดถึงน้องบ่อยที่สุดอยู่แล้วนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องซัทจัง Sawitchaya ขจรรุ่งศิลป์สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรดีล่ะ คนที่สำคัญมากๆในจักรวาล โฟร์ตี้เอท Group ของผมเลยก็ว่าได้เพราะว่าถ้าไม่มีน้องผมก็คงไม่ได้ตามวงในทุกวันนี้นะครับไม่ได้ตาม โฟร์ตี้เอท Group ในทุกวันนี้น้องคือผู้เปิดจักรวาลให้ผมก็ว่าได้นะครับอ่ะมาว่ากันถึงเรื่องราวของน้องซัทจังที่ผมจะพูด ในวันนี้ดีกว่านะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง กับ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับก็คือ อ่ะทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องนะอยู่ร่วมในโปรเจกต์ Indie Camp Season สองนะครับแล้วก็ สองสาม วันที่ผ่านมาก็จะเป็น เอ่อโปรเจกต์คอนเสิร์ต Last Stair นะครับโปรเจกต์ปิดโปรเจกต์ปิดของ Indie Camp Season สองนี่แหละที่น้องมีส่วนร่วมอยู่ด้วยรวมถึง เอ่ออีกงานหนึ่งที่ ปิดโปรเจกต์จริงๆก็คืองาน fansign เนาะ meeting นะครับที่ ผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมทั้งสองงานนั่นแหละนะครับแต่ว่าก่อนจะพูดถึงสองงานนี้ก็ต้องเท้าความหลังไป ตั้งแต่ตอนเปิดโปรเจกต์กันเลยนะครับในซีซั่นสองนะทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่า Indie Camp ซีซั่นแรกมันประสบความสำเร็จมากๆด้วยการ เปิดโอกาสให้น้องๆได้มาแต่งเพลง ด้วยตัวเองแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ทำกันในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักมากๆด้วยนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาซีซั่นสองที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า มัน หายไปหมดแล้วนะครับ ก็มันดีขึ้นแหละนะครับก็ทำให้ มีการเปิดซีซั่นสองกันแล้วก็นำมีการเลือกสมาชิกมาเพิ่มนะครับซึ่ง น้องซัทจังก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกเลือกมาเสริมเข้ามาซึ่งตอนนั้นผมแบบเฮลั่นบ้านจริงๆนะคือแบบ ว้าว ดีใจดีใจมากๆนะครับแล้วก็เฝ้ารอแหละว่า เออผลงานที่น้องแต่งเองร้องเองทำเองทุกอย่างเนี่ยเกือบทุกอย่าง ก็เยอะอยู่นะครับก็ จะ เสร็จเมื่อไหร่จะเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ มีเปิดตัว มานะครับจำได้ว่าครั้งแรกนี่ เปิดตัวครั้งแรกที่สยาม เขาเรียกนะสามย่านมิตรทาวน์นะครับแห่ไปแต่เช้าเลยแล้วก็ไป รอ เจอน้องรอดูผลงานของน้องน้องแต่งตัวน่ารักมากนะครับแล้วก็ ถึงเวลาเปิดตัวนี้ก็แบบโอ้โห เพลงน้องแบบ ร้องง่ายเต้นตามได้ทุกอย่างดีหมดเลยฟังแล้วมีความสุขอะทำได้ทั้งวันเลยนะครับชอบมากๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ ช่วงก็ฟังน้องฟังเพลงของน้องในเวอร์ชั่นแบบหลายรูปแบบนะมันก็คือเวอร์ชั่นปกติแหละแต่ว่ามาลงใน YouTube ใน ในในหลากหลาย แบบนะครับเวอร์ชัน Visualizer ที่ต้อง ช่วยกันปั่นวิวให้ถึงยอดตามที่เขากำหนดให้ได้นะครับหลังจากนั้นก็มี live session ออกมานะครับเป็นน้องกับเสียงกีตาร์โปร่งใสๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น ในคอนเสิร์ตก่อนมั้งยังไม่มี เอ็ม วี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีคอนเสิร์ต Original นะครับที่แบบโอ้โหสถานที่อลังการเลย Thunder Dome ดนตรีแสงสีเสียง สุดยอดนะครับแล้วก็มา จบกันที่ เวอร์ชั่นของอ๋อก่อนหน้านั้นก็จะเป็นพวกไปออกตามงานต่างๆเนาะงานโชว์ตัวงาน มินิคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแล้วก็มาจบกันที่ เอ็ม วี นะครับมายอดถึง แล้วก็ จริงๆเขาก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนแผนที่หลังคือให้ทุกคนได้มี เอ็ม วี กันครบนะครับแต่น้องเนี่ยได้มี เอ็ม วี ก่อนเพราะว่า เป็นคนแรกๆช่วงแรกๆเลยก็คือเป็นคนที่มียอด วิวครบนะครับซึ่งโอ้โห เอ็ม วี ก็น่ารักสุดแสนประทับใจดูไปก็หวีดไปนะครับและหลังจากนั้นก็เปิดวนซ้ำไปซ้ำมาดูวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตลอดอะแทบทุกวันนะครับทุกวันเลยก็ว่าได้ นะครับก็ เรียกว่าผมอยู่กับเพลงไม่อยากเก็บไว้ในใจสักวันคงกล้าพอมาแบบ หลายเดือนแล้วอะ <laughs> นะครับแล้วก็ จนกระทั่ง ในคอนเสิร์ต นี้นะครับ Last Stair เนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่ อีกเวอร์ชันหนึ่งมันคือเวอร์ชันอะคูสติกที่น้องเอาบาริโทนกีตาร์มาเล่นด้วยนะครับซึ่งโอ้โหมันก็ทำให้เห็นเลยว่า น้องมีความสามารถนอกจากเรื่องของการร้องเพลงแต่งเพลงแล้วน้องก็ยังสามารถเล่นดนตรีได้หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับซึ่ง ว้าว สุดยอดจริงๆนะ คือโอ้น้องเล่นมาหลายอย่างแล้วเนาะในอูคูเลเล่กีตาร์กีตาร์ไฟฟ้าอ่ะอันนี้ก็บาริโทนกีตาร์อ่ะมี อะไรอีกกลอง เนาะโอ้หลายอย่างจริงเก่งเก่งมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่เพลงที่สองนะ เพราะว่า น้องๆที่อยู่ในคอนเสิร์ตนี้ก็จะไม่ได้ร้องแค่เพลงที่ตัวเองแต่งเอง ในเพลงแรกเท่านั้นไอ้เพลงในโปรเจกต์ Indie Camp Season สอง เท่านั้นนะ ยังได้รับโอกาสได้ร้องเพลงพิเศษอื่นๆด้วยที่ เลือกออกมาร้องตามใจชอบได้นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมก็เต็งว่าน้องจะร้องเพลงอะไรดีนะอยู่แล้วคิมิโนะไหมหรืออะไรยังไงนะครับ สุดท้ายน้องก็เลือกเพลง ชีสมาร้องนะครับชีสนี่เป็นเพลง ประกอบภาพยนตร์ The Cheese Sister นะครับ ที่น้องปั่นเป็นคน แต่งไว้นะครับ ซึ่ง มัน ว้าว ในเรื่องอ่ะพอน้องออกมาร้องเนี่ยมันว้าวในเรื่องของ performance เลย เพราะว่าน้องเอาอูคูเลเล่เนี่ยมาเล่นอีกครั้ง ซึ่งถ้าใครตามน้องมาตั้งแต่ต้นจะคุ้นก็ว่าน้อง เริ่มจับอูคูเลเล่มาเป็นอย่างแรกเลย แล้วก็จะคุ้นตากับภาพนั้นอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็อันนี้คือได้เห็นแบบสดๆ มันก็ว้าวมากๆ แล้วก็ไอ้ที่ว้าว ยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือเหตุผลในการที่น้องเลือกเพลงชีสมาเนี่ยอ่ะหนึ่งบอกไปแล้วคือเพลงนี้ปันเป็นคนแต่ง นั่นมันทำให้เห็นเลยว่า น้องให้เกียรติปันเสมอ ซึ่งถ้าย้อนกลับไป ทุกคนใครที่ติดตามน้องไว้เด็กๆจะรู้ว่าปันเนี่ย นับถือเอ่อน้องซัทจังเนี่ย นับถือปันมากนะครับ ยกให้เป็นพ่อเลยก็ว่าได้ออนเป็นแม่ปันเป็นพ่อปันก็ดูแลซัทจังมาตลอด ซึ่ง พอซัทจังโตมาแล้วทำแบบนี้เนี่ยมันเห็นเลยว่าปันซัทจังเนี่ยเขา เขายังรำลึกถึงปันอยู่เสมอเขารำลึกถึงพระคุณของปันอยู่เสมอ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆมีความสัมพันธ์ที่ผมรู้สึกแบบโอ้โหมันอบอุ่นมากๆจริงๆนะครับส่วนอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยก็คือ สาเหตุที่ซัทจังเลือกเพลงนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าคุณแม่ของน้องเนี่ย ชอบเพลงนี้และอยากให้ลูก ร้องนะครับน้องก็เลยจัดให้มาม่าขอมางั้นหนูจัดให้นะครับซึ่งโอ้โห แค่สองเหตุผลในการเลือกเพลงนี้มานี่มัน มันไม่ต้องมีอะไรไปติน้องแล้วอ่ะแล้วก็ผลงานที่น้องทำบนเวทีมันก็สุดยอดมากๆจริงๆนะครับ อ่ะมากันที่เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับงานอีกหนึ่งงานเนาะงานปิดโปรเจกต์ก็คืองานแฟนไซน์นะครับซึ่ง ตัวผมเองก็มีโอกาสได้ไปร่วมด้วย คือมันก็ต้อง สั่งซื้อมาจองมาตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแล้วใช่ไหม แล้วก็ถึงเวลาแบบได้นั่นสักทีนะครับ ก็ต้องบอกว่า ผมก็ไปเปิดบุเป็นคนแรกอีกแล้วนะครับ หลังๆนี่ผมไปเปิดบุ น้องซัทจังบ่อยมากๆนะ ไม่ว่าจะงานจับมือหรือ งานอะไรก็ตามอ่ะ ค่อนข้างไปเปิดบุบ่อยมากๆ งานนี้ผมก็รู้สึกว่าเอออยากเปิดบุอ่ะพูดตรงๆอยากเปิดบุนะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้เข้าไปคุยน้อง ไปให้กำลังใจน้องไปชมน้องว่าน้องเออเก่งมากๆกับเพลงกับคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้ นะครับ แล้วก็ ถามเรื่องเรียนเรื่องอะไรกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นการพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันนั่นแหละ ซึ่งผมมีความสุขมากๆจริงๆนะครับ ที่ได้เข้าไปเจอน้องในงานนี้นะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า ผมไม่ได้ต้องการจับมือน้องหรืออะไรเลยอ่ะ ใครคือคนนอกจะไม่เข้าใจว่าแบบ โอตายอย่างเราแม่งไปหาน้องอยากจับมือน้องใช่ไหมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เลยครับ เราอยากให้กำลังใจน้องมากกว่างานนี้ งานนี้พิสูจน์ได้เลย เพราะว่าไม่ได้มีโดนมืออะไรทั้งนั้น แต่ผมก็รู้สึกว่าอยากเข้าไปหาน้อง อยากเข้าไปพูดคุยกับน้อง นะครับ ก็ชื่นชมน้องซัทจังมากๆ น้องเก่งมากๆจริงที่ทำโปรเจกต์ Indie Camp ซีซั่นสองได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า น้องก็จะได้อีกหนึ่งงานเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็คือเป็น เอ่อ Assistant Producer นะครับ เป็นโปรดิวเซอร์ร่วมในโปรเจกต์ Music Box ซึ่ง ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ รอชมกันนะครับ รอชมกันได้ แล้วก็เชื่อว่า ฐานที่น้องทำใน Indie Camp นี้เนี่ยจะส่งผลให้น้องเติบโตไปเป็นศิลปิน ในอนาคตได้อย่างที่น้องฝันไว้ได้อย่างแน่นอนนะครับ รอจำชื่อซัทจัง SATCHAN ขจรรุ่งสิงห์เอาไว้ได้เลยนะครับ ผมมั่นใจว่าน้องดังแน่ๆในวงการบันเทิงวงการเพลงไทยแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ